Four, three, two, one เชิญครับผม เอาละครับ และช่อสุดท้าย เรียบร้อยครับผม ขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านบนเวทีครับ และเปิดอย่างเป็นทางการเรียบร้อยครับจากต้น
อย.จัดเต็มกลางกรุง จากต้นสู่โต๊ะ ยกระดับความปลอดภัยผักและผลไม้ ส่งตรงจากผู้ผลิตสู่ผู้บริโภค สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย จัดงาน จากต้นสู่โต๊ะ ณ เมืองสุขสยาม ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามชั้น G ระหว่างวันที่ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เปิดพื้นที่เชื่อมโยงแหล่งผลิตสู่ผู้บริโภค พร้อมจำหน่ายผัก ผลไม้ และผลิตภัณฑ์แปรรูปคุณภาพได้มาตรฐาน ปลอดภัย สดใหม่จากแหล่งผลิตโดยตรง ควบคู่กิจกรรมวิชาการ นิทรรศการให้ความรู้ การเสวนาจากผู้เชี่ยวชาญ และกิจกรรมบันเทิงตลอดงาน วันนี้ สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นายพัฒนาพร้อมพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดงาน จากต้นสู่โต๊ะ ณ เมืองสุขสยาม ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยามชั้น G โดยกล่าวว่า กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับการดูแลคุณภาพชีวิตของประชาชน ผ่านการส่งเสริมการบริโภคผักและผลไม้อย่างปลอดภัย การจัดงานในครั้งนี้ นับเป็นเวทีสำคัญในการยกระดับความปลอดภัยของผักและผลไม้ ตลอดห่วงโซ่อุปทาน ตั้งแต่แหล่งผลิต การนำเข้า การกระจายสินค้า ไปจนถึงมือผู้บริโภค เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชน ขอชื่นชมและขอบคุณสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา รวมถึงเครือข่ายทุกภาคส่วน ที่ร่วมกันผลักดันมาตรการและกระบวนการเฝ้าระวัง ตรวจสอบผักและผลไม้อย่างต่อเนื่อง และร่วมกันจัดงานดีๆ เช่นนี้ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อพี่น้องประชาชนในฐานะผู้บริโภคอย่างยิ่ง นายพัฒนาพร้อมพัฒน์กล่าว ด้านเภสัชกรหญิงสุภัตราบุญเสริม เลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยากล่าวว่า การจัดงานจากต้นสู่โต๊ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความเชื่อมั่นให้ประชาชน สามารถเลือกซื้อและบริโภคผักและผลไม้ได้อย่างปลอดภัย ภายในงานประกอบด้วยกิจกรรมวิชาการ นิทรรศการให้ความรู้ การเสวนาจากผู้เชี่ยวชาญ การแสดง และกิจกรรมพิเศษที่ถ่ายทอดแนวคิดจากต้นสู่โต๊ะอย่างครบวงจร นอกจากนี้ยังมีโซนจำหน่ายผัก ผลไม้ และผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ผ่านการกำกับดูแลตามมาตรฐาน ปลอดภัย สดใหม่จากแหล่งผลิตโดยตรง เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงอาหารปลอดภัยได้อย่างมั่นใจ